เอา
ไว้ทำท่าคุณก้องบ้างนี่
อ๋อนี่นางเงือกสาวใช่ไหม สีอะไรอยู่
เฮ้ย
เอาหน่อย
โอ้ยอยากลงน้ำไปแล้วนะ
เอาเลยครึ่งตัวไม่เป็นไร
เฮ้ยกระเป๋า
พอเดี๋ยว หันมากัน เดี๋ยว หันมากัน
สวยมาก
โนโนโน โน โนมานี่โนมานี่
มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้ไม่ทันแล้ว
พี่เล็กก็ไม่รู้คือไม่รู้ ถ้าจะเหลือความ อุ้ยปืนพี่เต้ ทำได้ไหม
อุ้ย
เออดูสิ
พี่เนทตีน้ำใส่น้องอ่ะ เอลี่คะมาทุกคนเลยเด็กๆ
เค็มมาก
ทีเดียวเลยเด็ก
เจแปนดิ ดูเจแปนแกล้งพี่ สวยจังเลยทำไมน้ำมันใสขนาดนี้วะ ไม่เหมือนแถวบ้านเราเลย ใส่ตรงนี้ก็ไม่มีหอยไม่บาดเท้า
เฮ้ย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 กระเป๋า
น้ำว่าน้ำมันไม่น้ำมากอ่ะ
เดี๋ยวสักเวลาพี่ก็ต้องเปียกทั้งตัว
กระเป๋าที่โดนน้
โดนไหม
ำฉันก็ไว้ไม่ได้
พี่เนท
คะ